สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถหนึ่ง Channel นะฮะวันนี้ผมก็มี ของเล่นมาเล่นใหม่อีกแล้วนะฮะก็จะเป็นLogitech G733 นะฮะซึ่งผมจะนำหูฟังตัวนี้นะฮะมาเล่นกับเกมที่ผมเล่นอยู่ประจำนะฮะแล้วก็ จะนำมาเล่นกับตัวพวงมาลัย Logitech G29 ด้วยนะฮะว่ามันจะได้ feeling มากแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเจ้าตัว Logitech G733 นี้นะฮะมีน้ำหนักเพียง 278 กรัมเท่านั้นเองนะฮะซึ่งทางผู้พัฒนาก็เคลมมาว่ามีน้ำหนักที่เบากว่าชีสเบอร์เกอร์ 2 ชิ้นนะครับผมนะอันนี้ทางผู้พัฒนาเขาเคลมมาแบบนั้นเลยนะฮะซึ่งมันเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบามากๆนะครับผมและหูฟังตัวนี้ก็ยังเป็นตัว ระบบ Lightspeed Wireless ด้วยนะครับผมนี่ฮะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะซึ่งใครเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ต้องรู้เลยว่ามันเป็นระบบที่มีความเร็วสูงนะฮะซึ่งทำให้ เสียงไม่ delay นะฮะ ก็จะสามารถฟังเพลงเล่นเกมได้อย่างสนุกเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีเสียง ระบบ 7.1 ด้วยนะครับผมแล้วก็มี driver นะครับผม driver เสียงที่ เราสามารถปรับใช้ได้ตามต้องการเลยนะครับผมหูฟังตัวนี้นะครับชาร์จ 1 ครั้งนะครับจะอยู่ได้ 29 ชั่วโมงเลยนะครับผม นี่ฮะ เขาเคลมมาเลยนะฮะ จะอยู่ได้ถึง 29 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็มีไฟ RGB นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ฮะ ว้าว เปิดออกมานะครับผมก็จะ เจอหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ Keep Playing นะครับผม ข้างในก็จะมี เป็นสาย USB นะฮะเอาไว้สำหรับชาร์จ เจ้าตัวหูฟัง Logitech G733 นะครับผม แล้วก็มีไมค์นะฮะนี่ฮะ เป็นไมค์ที่ผมบอกนะฮะที่ร่วมพัฒนากับ Blue Voice นะครับผมแล้วก็มี USB นะฮะช่วยเพิ่ม สัญญาณไวเลสนะฮะตัวนี้เลยนะครับผมต่อมานะก็จะเป็น พระเอกของเราเลยนะฮะก็คือเจ้าตัวหูฟัง Logitech G733 นั่นเองนะฮะว้าว นี่เลยนะฮะ อันนี้ผมได้สีม่วงมาเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห สวยงามมากแล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะฮะ เบามากนะฮะเบากว่า ชีสเบอร์เกอร์2ชิ้นนะครับผมนะ นี่ แล้วก็มีไฟ RGB อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดก่อนนะ ชึบ นี่ไง อย่างสวยครับ แจ่มๆเลย นะฮะเจ้าหูฟังนะฮะก็จะมีรูเสียบไมค์ตรงนี้นะครับ นี่รูเสียบไมค์เดี๋ยวผมจะลองเสียบ ให้ดูเลย นี่เสียบไมค์เข้าไป ฟึบ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มอะไรอีกอะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้ปุ่ม ปิดเปิดไมค์นะครับผม นะปิดเปิดไมค์ใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูชาร์จนะครับผม เป็น USB Type C นะครับรูชาร์จโอเคที่ครอบหูตรงนี้นะฮะจะเป็น Memory Foam ด้วยนะฮะ ซึ่งผมชอบมากนะฮะ มันจะไม่ใช่แบบหนังนะฮะมันจะเป็นเหมือนผ้านะครับผมเป็น Memory Foam นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้โปรแกรมตัวเจ้า G Hub กันนะฮะพอเปิดขึ้นมานะครับก็จะเจอกับ เมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ตัวกล้องตัว พวงมาลัยนะฮะแล้วก็ตัว Logitech G733 นะฮะตัวนี้เลยนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตบอกไว้ด้วยนะฮะเหลือ 21% นะฮะตอนนี้ ก็กดเข้าไปเลยนะครับก็จะเจอกับเมนูแรกนะฮะเมนู Headphone นะครับผม ซึ่งเป็นเมนูเอาไว้สำหรับปรับเสียงของหูฟังของเรานั่นเองนะฮะ Volume นะฮะก็คือระดับเสียงนะฮะ ปรับเสียงได้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการปรับเสียงความดังของไมค์ของเรานะฮะตัวนี้เลยนะฮะ Side Tone นะครับผม Side Tone นี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์นะฮะที่เราจะได้ยินเสียงของเราเองนะฮะ ซึ่งเสียงเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในหูฟัง ที่เราฟังอยู่นี่แหละนะครับผมคล้ายๆเป็น ไมค์สตูดิโอเวลาร้องเพลงอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นEqualizer หรือว่า EQ ได้นะฮะซึ่งจะเป็นการ เล่นเสียงนะฮะ ปรับความทุ้มนะฮะความแหลมนะฮะ ได้นะครับผมตามที่เราต้องการหรือเราจะไม่ใช้ก็ปิดไปได้เลยนะฮะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นค่าที่เขาเซตเอาไว้ให้เราเลือกนะฮะอย่างเช่นค่าแรกจะเป็น bass boost นะครับผมปรับมาให้เราแล้วนะฮะเสียงก็จะแตกต่างกันไป นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็น Surround Sound นะครับผมนะ ปึ๊บนะเราก็กด Enable Surround Sound ได้นะถ้าเกิดเราจะใช้งานนะฮะก็จะเป็น ระบบเสียง 7.1 นั่นเองนะครับผมตัว Surround Sound นะก็จะมีโปรไฟล์เยอะมากนะฮะ ก็จะมีโปรไฟล์อย่างเช่นEntertainment แล้วก็ Gaming DTS Super Stereo Mode ก็จะเป็นโหมดที่ทำให้เสียงดีขึ้นนะฮะตัวนี้นะฮะก็สามารถปรับเลือกได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราจะใช้ Surround Sound เราก็ปิดตัวล่างไว้นะฮะหรือใครอยากได้ค่าเดิมนะก็กด Reset ได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับผม ต่อมาเป็นไมโครโฟนนะฮะ ฟังก์ชันแรกนะฮะก็จะเป็นการปรับเสียงไมโครโฟนนะฮะ ปรับให้เบา ปรับให้ดังนะครับผม เวลาเราปรับ ฟังก์ชันในโปรแกรม G-Hub แล้วนะฮะ เราก็สามารถ test เสียงตัวเองได้ว่าเสียงของเรานั้นเป็นแบบไหนนะฮะ เนี่ยฮะ เป็นไมค์ test นะครับผม ก็กดบันทึกนะฮะ แล้วก็กด stop แล้วก็ฟัง เราก็จะได้ยินเสียงของตัวเองนะฮะ ว่าเสียงของเรานั้นหล่อเท่แค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด Blue Voice ดูนะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนากับ Blue Voice นะครับผม อ่ะ ลองเปิดดู Blue Voice นะครับผม มันก็จะมีโปรไฟล์ให้เลือกหลายโปรไฟล์เลยนะ มันจะมี Broadcast แล้วก็ FM นะฮะ High Voice Low Voice เยอะมากนะฮะ ตรงนี้ AM อย่างเงี้ย เสียงผมก็จะเปลี่ยนก็แปลกไปนะฮะ อาจจะไม่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างเองนะฮะ เราไม่อยากใช้โปรไฟล์ของ Blue Voice ที่ Blue Voice ให้มาก็กด Create New Preset ได้ แล้วก็ตั้งชื่อสักหน่อยนะฮะ เป็ด โน้ต1นะฮะ แล้วก็ปรับ EQ ได้เลยนะฮะ ปรับ Low ปรับ High ปรับ Mid ปรับ High ได้นะฮะ เป็น preset ของเรานั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดโหมดนี้ไปก่อนนะฮะ ต่อมานะฮะ ก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม ตรงปุ่ม ปิดไมค์นะฮะ ซึ่งปุ่มนี้มันสามารถตั้งให้เป็น Surround Sound ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็น Equalizer นะฮะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าจะให้ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรนะครับผม ซึ่งมีให้เลือกมากมายเลย เป็น Command นะฮะ เป็น Copy วาง หรือว่าเป็น Key อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะฮะ ในปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มปิดเปิดนะฮะ ต่อมาเป็นตัว Light Sync นะฮะ มันจะออกเป็น2ส่วนนะฮะ แบ่งเป็น2ส่วนนะฮะ ก็คือแถบด้านบนกับแถบด้านล่างนะฮะ อย่างเช่นนะฮะ ผมอยากได้ด้านบนเป็นสี fix แล้วกันนะฮะ เอาเป็นสีแดงนะฮะ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีแดง เห็นปะ ส่วนด้านล่างนะฮะ ผมจะ fix เป็นสี ฟ้า นี่ฮะ เห็นไหม มันก็จะเป็นแดงฟ้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีโหมดอื่นๆนะฮะ Cycle ก็ตั้งได้นะฮะ เป็น สีแบบวนลูปนะฮะ นี่ฮะ แบบนี้นะครับ เป็น RGB ไปนะฮะ ตั้ง ความเร็วได้นะฮะ ความเร็วในการเปลี่ยนสีนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแสงที่จะค่อยๆเข้มแล้วก็อ่อนลงนะฮะ ตัวนี้ก็จะปรับตามแสงหน้าจอคอมของเรานะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะปรับ เป็นแสงตามเสียงนะฮะ Audio นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับโปรแกรม G Hub ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลอง ฟังเสียงในเกมกันบ้างนะครับผม ว่าจะได้อรรถรส มากสักแค่ไหนนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม ETS แล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาลอง เบิ้ลเครื่องกันหน่อยนะฮะ อ๋อ เฮ้ย เสียงชัดว่ะ เสียงชัดว่ะ เฮ้ย เสียงได้ว่ะ อ๋อ โอเค โอเคเลย โอเคเลย ไปฮะ ยาวไปฮะ เสียงภายในก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แรงว่ะ แรงว่ะ ได้รู้สึกมี โอ้ ยกล้อข้างไปหนึ่งที รู้สึกได้อรรถรสเพิ่มขึ้นนะฮะ ปึ๊บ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  เนี่ยเสียงจากด้านหน้ารถนะฮะ เสียงเหยียบ ลูกลัง ชัดเจน ชัดแจ๋ว โอ้เสียงรถนี่ได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้นเลยนะฮะ โอ้สุดยอด ต่อไปฮะ เสียงสุดท้าย เสียงคว่ำครับ <laughs> เอาไม่คว่ำอีก <laughs> นึกว่าจะคว่ำ <laughs> อุตส่าห์ดิฟ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Logitech G733 นะครับผม เป็นหูฟังไร้สาย ซึ่งมีระบบ Light Speed Wireless ด้วยนะฮะ ที่ทำให้ ความรู้สึกเวลาเราฟังเสียงจากคอมเนี่ย ไม่ delay เลยนะฮะ เวลาผมเหยียบ เบรกเหยียบคันเร่งตอนเบิ้ลเครื่องนี่ก็ ไม่มีหน่วงไม่มี delay เลยนะฮะ เหมือนเป็นหูฟังที่มีสายเลยนะฮะ แต่มันเป็นฟังไร้สายนั่นเองนะฮะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ Note Nueng ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ